สวัสดีค่ะพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมจะพามาดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของที่ร้านเรานะคะเจ้าตัวนี้เลย Golden Flower นะคะ ตัวนี้สามารถแยกออกเป็นสองประเภทนะคะ เป็นตัวยารักษาโรคแล้วก็จะเป็นตัวยาอ่าฮอร์โมนสำหรับพืชนะคะ มีสองแบบเนาะเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้จะใช้สำหรับรักษาโรคที่มาจากแมลงหนอนต่างๆ ลูกค้าสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบผสมน้ำนะคะ สูตรเข้มข้นเนาะแล้วก็แบบสำเร็จเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสำเร็จเลยสามารถเอาไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำแล้ว แล้วก็จะมีหัวเชื้อแถมมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับฉีดป้องกันแมลงเพลี้ยหนอนได้หมดเลยนะคะ เหมาะสำหรับไม้ประดับของลูกค้าที่ลูกค้าปลูกภายในบ้านได้นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวยาที่ใช้ป้องกันเชื้อรากำจัดเชื้อราตอนนี้นะคะ พวกบอนสีเอ่ยอ่าพลูด่างเอ่ยหรือว่าไม้ประดับนะคะ โดนฝนโดนอะไรจะเป็นเชื้อรากันมากนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ในการฉีดพ่นได้เลย ตัวนี้สูตรเข้มข้นนะคะ ใส่ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นได้ค่ะ ส่วนตัวนี้บ้านใครไม่มีกระบอกฉีดนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลย ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถฉีดพ่นได้เลยค่ะ สะดวกสบาย แล้วก็จะมีหัวเชื้อแถมมาให้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูฮอร์โมนกันดีกว่าค่ะ ฮอร์โมนของเจ้าตัวนี้จะมีสองตัวสำหรับสูตรที่เร่งดอก แล้วก็สูตรที่เร่งใบนะคะ สูตรเร่งใบเหมาะสำหรับไม้ประดับที่เป็นใบต่างๆนะคะ บอนพลูด่าง หรือไม้ประดับที่ใช้ใบแคนตรงแคนตัสได้หมดเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีสูตรเข้มข้น ตัวนี้ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นได้นะคะ แล้วก็จะเป็นสูตรที่สามารถพกพาสะดวกสบายค่ะ บ้านไหนที่ไม่มีฟอกกี้หรือว่าไม่มีถังพ่นยานะคะ ใช้ตัวนี้ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แถมหัวเชื้อมาให้เล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งขวดนะคะ สามารถผสมเพิ่มได้ ต่อไปจะสำหรับไม้ประดับที่เป็นดอกนะคะ เร่งสีเร่งดอก อยากให้สีสวยเงางามแค่ไหน ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ มีเหมือนกันนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นผสมน้ำฉีดพ่นได้เลย และก็เป็นสเปรย์เหมาะสำหรับพวกกุหลาบกล้วยไม้ แล้วก็บอนสีต่างๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ด้านลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าทักแชทมาหาน้องที่เป็นแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ